84 บาท สวย โอ้แล้วบวกทีคูณ3คุณผู้ชม โอ้ วายเข้า มาดิช็อตนี้สวยจัด ก็มาดิครับซุปเปอร์ เอาละครับกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านที่ผ่านทางกันเข้ามาด้วยนะ วันนี้กลับมาพบกับผมอีกเช่นเคยนะครับบับเบิ้ลนะครับ วันนี้เราก็มาอยู่กับเกม Guardian Wealth อีกเช่นเคยนะคุณผู้ชมเป็นเกมของค่าย AMB Slot อีกเช่นเคยครับ เอาละฮะก่อนที่จะเข้าไปรับชมสิ่งที่น่าสนใจฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ถ้าพร้อมกันแล้วก็ไปเลยฮะ มา วันนี้ผมพกทุนมา 1,000 บาทนะคุณผู้ชมเราจะมาซื้อฟรีเกมกันวันนี้ ซื้อฟรีเกม bet 10 บาท 500 ได้2ครั้ง ลุยเลยฮะ มา 12 ครั้งครับ ตัวคูณ 1 มาลุย ขอตัวแพงเข้าหนักๆหน่อยดิ เฮ้ย มันก็เงียบเกิน โอ้เงียบเกินอะไรวะ70 บาทมาแล้วครับ เฮ้ย ไม่เงียบจังอะ เฮ้ย เฮ้ย What the มันคืออะไรครับคุณผู้ชม มันคืออะไรครับ ผมซื้อ500มันแตกให้ผม132ผมไม่ยอม ไม่ยอม บุรพารับไม่ได้12 ครั้ง ไปขอเลยครั้งนี้ขอเหอะจริงๆไหว้ละ วายเข้าแค่เนี้ย ตัวแพงเต็มหน้ามาดิ จัดตัวแพงเต็มหน้ามา84 บาท สวย จัดตัวแพงเต็มหน้ามาดิ โอ้โห ได้คืนมานิดเดียวคุณผู้ชม เพื่ออะไรเนี่ย ทำไปเพื่อ ไม่ยอมครับ ต้องเอาคืนให้ได้อุ้ยกี่ครั้งวะ8ตัวเอ้ย7ตัว คูณ3ครับ มา เริ่มมาสวยขนาดนี้ขอปังๆอุ้ยแล้วแตกวายเข้า2ตัว ไหลมาดิ มาอีกดิ มาอีก มีวายแต่ไม่ไหล สวยครับตอนนี้ มา ขอขึ้นหนักๆเลยครับครั้งนี้ แตกมาอีกตัวแพงมาตัวแพง โอ้แล้วบวกทีคูณ3คุณผู้ชม โอ้ วายเข้า มาดิช็อตนี้สวยจัด ก็มาดิครับซุปเปอร์วิกเตอร์ 1,400โอเคถือว่าโอเคนะรอบเนี้ย ได้อยู่ได้อยู่ ดีนะตัดสินใจซื้ออีกรอบนึง <laughs> พอแล้ว คุ้มแล้ว เกือบจะแห้งแล้วสิ <laughs> มา หมุนธรรมดาต่อครับคุณผู้ชมเวลาเหลือเดี๋ยวคลิปมันจะสั้นเกินไป เข้าฟรีเกมอีกสักรอบนี่จะดีมากนะ เกมนี้มันต้องใช้ฟรีเกมอะต้องพึ่งฟรีเกมอย่างเดียว ปั่นเศษเล่นๆไหมครับ แต่ถ้าเข้าฟรีเกมอีกจะดีมากเลยนะ อุ้ย 0.8 บาทแตกมาเพื่อ ไม่มาเลย พอแค่นี้แหละ พอเลยว่ะ คุ้มละ ได้มา ทุน 1,000ได้กำไรมา500เราก็ถือว่าคุ้มแล้วล่ะ เอาละครับผมก็ขอปิดคลิปลงแต่เพียงเท่านี้นะฮะก่อนที่จะจากกันไปฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ แล้วมารอรับชมกันว่าคลิปหน้าจะเป็นเกมอะไรนะสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ